เตรียมเอกสารอย่างไรให้จดทะเบียนบริษัทเสร็จเร็วที่สุด ข้อ 1 ตั้งชื่อบริษัทเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ตั้งสำรองไว้สัก 3 ชื่อค่ะ และลองจองในระบบดูว่าชื่อเราซ้ำกับบริษัทอื่นที่จดไปแล้วไหม หรือว่าใช้คำผิดหรือเปล่า ข้อ 2 เตรียมสำเนาบัตรประชาชนของผู้ถือหุ้น และเตรียมสำเนาทะเบียนบ้านที่เราจะใช้เป็นที่อยู่ในการจัดตั้งบริษัท ข้อ 3 คิดวัตถุประสงค์ในการประกอบธุรกิจค่ะว่าธุรกิจที่เราจดทะเบียนบริษัทนี้เราจะดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้าง เช่นเราจะซื้อขายสินค้า ซื้อขายสินค้าประเภทไหนบ้าง คิดเผื่อและจดให้ครอบคลุมเผื่ออนาคตเรามีการขยายกิจการ และเราอยากจะประกอบธุรกิจทางด้านอื่น ก็สามารถจดลงไปในการจดทะเบียนครั้งแรกด้วยได้เลย ข้อ 4 ค่ะ ตกลงกันในระหว่างผู้ถือหุ้นแต่ละคนว่าใครจะเป็นกรรมการที่สามารถเซ็นเอกสารทำธุรกรรมต่างๆแทนบริษัทได้ ข้อ 5 ค่ะ สัดส่วนของการถือหุ้น เราก็จะต้องตกลงกันกับผู้เป็นหุ้นส่วนของเราค่ะว่าใครจะถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ตกลงกันให้ชัดเจน เพราะอันนี้เราจะต้องเอาไปกรอกในส่วนของรายละเอียดของผู้ถือหุ้น ในวันที่เราจะจดทะเบียนครั้งแรก ข้อ 6 ค่ะ เราจะต้องเตรียมชำระค่าธรรมเนียมที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า และข้อสุดท้ายข้อ 7 สิ่งที่เราจะต้องได้รับหลังจากการจดทะเบียนเสร็จแล้ว ก็จะเป็นหนังสือรับรอง หนังสือบริคณห์สนธิ และก็สำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น เป็นหลักฐานว่าบริษัทเรานี้จดทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะจดทะเบียนบริษัท หรือกำลังลังเลที่จะเข้าระบบบริษัทอยู่ สามารถติดต่อให้ Way Solution ดำเนินการให้ได้ ทักมาที่เพจ Way Solution หรือโทร 098-449-4246 เรื่องบัญชีมั่นใจ Way Solution ค่ะ